ครับผมชนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรัญญา สุดฉายไลจำปี เป็นตัวแทนผู้เข้าร่วมการอบรมผู้นำรุ่นใหม่ Smart Lady ขอยินดีต้อนรับคณะจากจังหวัด
กองทุนพัฒนาสตรี อำเภอสบเมยนะครับได้กล่าวรายงานต่อท่านผู้ว่าการจังหวัดครับเชิญครับ
สมาชิกและคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมผู้นำรุ่นใหม่ร่วมผู้เข้าร่วม การฝึกอบรมทั้งสิ้นรวม สามสิบเก้า คน โดยดำเนินการฝึกอบรม
ครับขอบพระคุณครับ ก็อยากจะเรียนนะทาง ท่านประธานกกส รู้สึกยินดีและก็ดีใจมากที่ได้มา ร่วมใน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 การฝึกอบรมครั้งนี้นะครับตอนนี้อยากจะ ให้พวกเราอะนะได้ได้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่า
สาวสาวสุขสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อกิฟนะคะมาจากบ้านแม่ข้าวตวนตำบลสบเมยค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนุพัฒน์บัวเก้า ชื่อเล่นปิ๊กค่ะ มาจากบ้านแม่ขะตวนตำบลสบเมยค่ะ
สาวมุชากุล่าชื่อเล่นมนมาจากบ้านป่าบงตำบลป่าบง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีนุชแซงบุญชัย มาจากตำบลบ้านแม่สวดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิพพรพรหมเชยมาจากบ้านห้วยที่ชัดตำบลสบเมย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรัญญา สุดฉายไลจำปี มาจากหมู่บ้านเลโคตำบลสบเมยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรสุกศรีมาจากหมู่บ้านเลโคตำบลสบเมยค่ะขอบคุณค่ะ
ทำทำไมฉันต้องมา แล้วฉันมาเสร็จแล้วเนี่ย ฉันต้องมาทำอะไรบ้าง จะต้องรู้อะไรบ้าง รู้เสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะทำอะไรเพื่อบ้านเมืองบ้าง นะครับ ให้ให้ตั้งโจทย์ว่าหลวง กำนันแล้วก็คุณแม่ก็อายุมากเข้าใช่ไหมครับ เราก็ต้องมารับผิดชอบแทน และตอนนี้คำว่าเข้มแข็งตรงนี้มันต้องคิดได้ทำเป็นใช่ไหมอย่างน้อยยาเสพติดทรงเหน็ดเหนื่อยกับ ภารกิจของท่าน เอ่อ เราอยากจะเล่าให้พวกเราฟังว่า
ในหัวข้อชุมชนเข้มแข็งตำบลต้นแบบ และบ้านของพ่อ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนปรบมือ